ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง Maverick หรือ Top Gun ต้องรู้จักเครื่องบินลำนี้ F14 Tomcat เครื่องขับไล่2ที่นั่ง 2 เครื่องยนต์ แล้วยังพับปีกได้อีกด้วย F14 Tomcat เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐเมื่อปี พศ 2517 โดยเข้าแทนที่ F4 Phantom II ในช่วง พศ 2519 สหรัฐยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่าน มีการส่งมอบเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับอิหร่านอีกด้วย ปัจจุบันอิหร่านยังมีเครื่องชนิดนี้ประจำการอยู่ F14 Tomcat ถูกออกแบบมาให้เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่ครองความได้เปรียบทางอากาศ และเครื่องบินสกัดกั้นทางทะเลพิสัยไกล F14 มี 2 ที่นั่งพร้อมฝาครอบห้องนักบินที่ให้มุมมอง 360 องศา เครื่องบินมีจุดเด่นที่ปีกซึ่งสามารถพับได้อย่างอัตโนมัติเมื่อทำการบิน ในการเข้าสกัดกั้นด้วยความเร็วสูง ปีกจะลูบไปข้างหลัง สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 2.34 มัค และปีกจะกางออกเพื่อทำให้ F14 เลี้ยวได้ในวงแคบขึ้น Tomcat มีปืนแกตลิง M61 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรติดอยู่ที่ด้านซ้าย และสามารถใช้ขีปนาวุธ AIM-54 Phoenix และ AIM-7 Sparrow และ AIM-9 Sidewinder ได้ สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 6,700 กิโลกรัมสำหรับภารกิจต่อสู้จนกระทั่งปี 2549 กองทัพเรือเลือก F-18 Super Hornet มาแทนที่ และปลดประจำการ Tomcat กว่า 32 ปีที่ F14 Tomcat ทำหน้าที่ของมันมาหลากหลายสมรภูมิรบ